อ่าสายหัวเทียนซิ่งเฮอริเคนตรงรุ่น harley ไส้กรองแตนเลสซิ่งตรงรุ่นไส้กรองแต่ง harley มีที่เราเจ้าเดียวในไทยเท่านั้น อ่าคันนี้ ขอช้างก็ใส่ อ่าสี่แปดคันนี้ ก็ใส่ ที่จอดจนซีดหมดแล้วเนี่ย เนี่ยคันนี้ ก็ใส่ คันโน้น ติดบ๊อบ เอ็ม แปด ก็ใส่ สายหัวเทียนซิ่งเฮอริเคน ค่าโอห์ม ศูนย์จุดสาม โอห์ม คนรู้เท่านั้นที่จะซื้อมันไปใช้ ใครสนใจสกิดได้นะครับวัยรุ่น